ก่อนฉันมีเรื่องสำคัญอยากให้ฟ้าหญิงได้รู้
มีเรื่องอะไร
ศึกสงครามครั้งนี้ พระองค์รามหาราชได้ตรัสเอาไว้ ใครมีชัยชนะกลับสู่แผ่นดิน ขอสิ่งใดพระองค์จะให้สิ่งนั้น ก็หม่อมฉันตั้งใจไว้ว่า ถ้าฟ้าหญิงไม่รังเกียจชายเยี่ยงข้าพเจ้า
ทำไมเพื่อน
กลับสู่รัตนชยา ก็หม่อมฉันจะทูลขอฟ้าหญิงสุนันทินี
ขออะไร
ขอขออ้าฟ้า
เฮ้ยไม่จะมาอะไรตรงนี้
ขออะไร พูดดีๆนะ
มันเขินขอ <coughs> ขอ ขอฟ้าหญิงสุนันทินี เป็นคู่แต่งงานพระเจ้าค่ะ
คุณทำอะไรคะ
ทำอะไรองค์หญิง
พูดแบบนี้ คิดบ้างหรือเปล่า
ตาย
ยังจะมามองหน้าอีก
โดนแน่
ก้มหน้าทำไม
เอายังไงกันแน่
ผมขอเยอะไปป่ะเนี่ย
คิดบ้างหรือเปล่า ว่าหญิงนั้นเป็นใคร
อ่า
แล้วท่านน่ะเป็นใคร อ๋อ ใช่สิ
ครับ
สต็อปเอาป๋าเอฟ
โอ้พ่อ
เอฟป๋ายังไงเนี่ย
พ่อไปไหนอ่ะ
ขอบคุณพ่อครับ
ขอบคุณป๋ามากนะครับวันนี้ครับผม
ไม่ยอมง่ายจัง คิดบ้างหรือเปล่า ว่าท่านน่ะเป็นใคร ยิ้มเพื่อ
แสดงพ่อฉลองเรี่ยวแรงเล็งเห็นว่าข้าพเจ้าเป็นคนดี
ป๋าป๋ากลับแล้วยังไม่ได้รางวัลจากป๋า
แล้วหญิงน่ะเป็นใคร อ๋อ ใช่สิ หรือเห็นว่าหญิง เป็นเพียงเครื่องราชบรรณาการคิดจะทำอะไร ก็ทำได้ตามอำเภอใจอย่างนั้นใช่ไหม
หาไม่ได้พระเจ้า
คุณทำเราทาง
ตาย
โดนแน่
เสียงแห้งแล้วนะ
ตาย
พูดแบบนี้
อย่าไปยอมให้เขาน้องหญิง
พูดจริงใช่ปะ
อ้าว
จริงพระเจ้า
อันนี้ไม่ตาย อันนี้ อันนี้ยอม